มันเหมือนรถมันขยับอ่ะ
ไม่เหมือนแล้วครับ ขยับเลยนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้ เฮ้ยมือ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย นะคะเวลา
เฮ้ย อะไรนะ
ใครคะ เฮ้ยลูกบอลขยับ
เฮ้ย นี่ครับคือล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ครับทุกคน พี่กับลายตั้งชื่อคลิปนี้ว่าตาด้วงเฝ้าเมรุครับ เมื่อวันที่ 14 เดือน 9 วันนี้พี่กำไลมาที่เมรุครับ ที่วัดพระได้เล่าให้ฟังว่า ตรงบริเวณที่เมรุจะมีคนที่ชื่อว่าตาด้วงเนี่ย เขามักจะออกมาหลอกหลอนพระและคนที่อยู่รอบๆ เพราะว่าทั้งกระดูกและรูปของเขาอยู่ที่นี่ ญาติเขาไม่กล้าที่จะเอากลับบ้าน เพราะว่ากลัว คือเฮี้ยนแบบญาติจึงไม่กล้าเอากลับบ้านน่ะ ต้องเอาไว้ที่ป่าช้าทุกคน
เดี๋ยวหนูพาทุกคนมาตรงนี้ก่อนนะ
ไปดูสิ
ไปเราจะไปดูนะคะเราจะไปท่องเที่ยวป่าช้านะคะโกดกระดูกก่อนนะคะ ไปทุกคน
อุ้ยไม่ค่อยเห็นพี่กำไลมาป่าช้าว่ะ
ไป โอ้ยทุกคนแล้วโกดเก่าจังนั้นเลยทุกคน สาธุสาธุ
เออ
ทุกคนคะ
สายบ้านปกติพี่กำไล
หนูกด อนุญาต เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้ว
สวัสดีครับ
กลิ่นมันมีกลิ่นนะคะกลิ่นล่างที่ถูกโบกไว้ก็มีมันออกมา ไป
คุณต่ายสวัสดีครับ
นะหนูพาไป ทุกคนไม่ มันหนูไม่รู้มันไม่มีเดี๋ยว หลอนเองอีกแล้ว ตั้งสติ ทำเลย อุ้ยไอ้นี่ฟาดหน้าอีก โอ้ยสายสิญจน์ฟาดหน้าหนู ขอโทษนะพี่ปูปิยาหนูไม่ได้ทำนะ ทุกคนเดินมาสายสิญจน์จะบาดคอเลยอะ ไป หนูไม่ชอบอยู่ตรงนี้แล้วไป หนู รู้สึกไม่ดีเลย เฮ้ย เกิดอะไรวะ โอ้ย สาธุสาธุดวงจิตดวงวิญญาณ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมอะ เฮ้ย คนไปด้วยกันไปด้วยกัน ทุกคนคะ
วัดไม่ได้ล้างเนาะ
อันนี้นะคะเป็นเมนนะคะหรือนะคะบ้านหลังสุดท้ายนะคะทุกคนจะต้องนะคะไปบ้านอยู่บ้านหลังสุดท้ายกันทุกคนนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเฮ้ย คนดู โอ้โห สาธุสาธุทุกคน ถาดมีถาดนะคะ
ขาดอีกแล้ว
มีแต่เสียงอะไรวะ เดี๋ยว
ให้ดีพี่ ผีหลอกนะ
เดี๋ยวหนูได้ยินเสียงเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนหนูซูมไปดู
ราชรถ
เฮ้ย คน มันเหมือนรถมันขยับอะ
ไม่เหมือนแล้วครับขยับเลยนะพี่ โอ้โห
นี่มันต้องมุมนี้ ฉัน กิน สาธุสาธุ แล้วเนี่ยอุ้ยมีถาดทุกคนเห็นถาดไหม เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้ เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน เก้าอี้
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้
เฮ้ย โอ๊ย
อะไรวะ นกนกนก
เดี๋ยว เนี่ยทุกคนดูนี่ เก้าอี้อะ มันล้ม ไม่ได้ลากนะตอนแรกมันตั้งอยู่ข้างบน แล้วมันก็ล้ม แล้วนี่ คิดทำไมคิดเหมือนกันล่ะคะ
อุ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ย
เอ้ย
นั่นไง ใครสื่อจิตถึงผี ถาดดังเลย
ถาดเล่นเขาแล้วเล่นผมเขาแล้วถาด
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้
อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วครับมาแล้วเย็นแล้ว
เฮ้ย หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คลิปแรกของไทยจ้า คุณอาร์ต ไปไหนมาเนี่ย
ทุกคนคะ
อ๋อรอบสองแล้วเหรอ
อันนี้ใช่หม้อสุกี้ไหมคะเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยในหม้อมีอะไรวะ ทุกคน เดี๋ยวอันเนี้ยมันเป็นหม้อสุกี้ใช่ไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยมือโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีมือมันหยิบหม้อ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อคุยงานเหรอ โอเคคุยงานจงลืมไม่เป็นไร
ใครจับหม้อ ทุกคน
ถาดหมุน
ถาดรองน้ำเหลือง
ถาดรองน้ำเหลืองเหรอ
ถาด ทุกคนคะ หมูกระทะสักชุดหนึ่งไหมคะ สาธุสาธุ ถ้าท่านอยู่ที่นี่ดวงจิตดวงวิญญาณท่านสื่อสารมาให้ทุกคนได้เห็นได้รับรู้นะคะว่าโลกหลังความตุยนั้นมีอยู่จริง เฮ้ย
เฮ้ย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 
ใครอะ
ผ้าผ้าผ้า
ใครอยู่ตรงนั้นอะ ลองไปจับหม้ออีกครั้ง ทุกคนอยากกินจุ่มจิ้มจุ่มใช่ไหมเนี่ยจับหม้อเหรอจับหม้อมันมีถาดด้วยนะ คือมันจะมีคราบนะคะ น้ำเหลืองนะคะ น้ำอะไรดีหนูทุกคนขาภาษาที่เขาร่างกายมนุษย์นะคะ
เฮ้ยอะไรนะ
ตะหลิวมาพร้อม
มาไงวะ
ตะหลิวมา ตะหลิวลอยมา ถ้าท่านนะคะยังอยู่ที่นี่และดวงจิตดวงวิญญาณที่นี่มีนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านสื่อสารหรือทำยังไงก็ได้ให้ลูกเพจเห็นลูกเพจรับรู้ได้ไหมคะ ทุกคน เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว
อะไรวะ
คือหนู เห็นเหมือนเขานั่งจับหม้อ
ฮะ
ทุกคนดู เหมือนหม้อขยับอ่ะ
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยหม้อขยับจริงว่ะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นเป็น
ใช่ปะ
เฮ้ย
ทุกคนเห็นขยับปะ
เฮ้ยหม้อขยับหม้อขยับ
ทุกคนเห็นหม้อขยับไหม ฮะ
เออเอา เฮ้ย
ฮะ มันเหมือนมีการนั่งจิ้มจุ่มอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เห็นไหม ทุกคน หนูซูมสุดแล้วนะ
ตุยแปลงว่าอะไร
หนูซูมหม้อสุดแล้วทุกคน
โอ้ถามคุณบ่าวคุณบ่าวเอ้ย
โอ้ ย เทให้ด้วย
เฮ้ยเอา
สาธุสาธุ ผีปู่ผีย่าจ๋ากำไรไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้ลบหลู่ ไม่ได้ล้อเลียน กำไรไม่ได้ทำลูกเพจเป็นคน เฮ้ย กำไรไม่ได้ทำจับหม้อจะให้หนูจับหม้อหรือไม่ให้จับคะ ให้หนู จับไหม เดี๋ยว ขนลุกว่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูกระดูก สาธุสาธุ ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
เฮ้ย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 
โอ้ยทุกคนทุกคนดูนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ คุณผี คุณต้องดี แค่นี้หนูจะจับไข้หัวโกนแล้ว ผีจ๋า ผีอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะที่นี่มีผีไหม โอ้ยสั่นไปหมดแล้วค่ะ
ราชรถสันครับเพื่อนๆ
โอ้ยทุกคน โอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ย ทุกคนคะเตาเมนนะคะดำปิ๊ดปีเลยดำปิ๊ดปีเลยกินไม่ค่อยดีเลยว่ะ หนู เฮ้ย หนูพาทุกคนมาเจอนะคะมาแนะนำให้รู้จักกับตาด้วงนะคะซึ่งนะคะที่กวนหลวงพี่เขานะคะไม่ว่าจะเป็นโกศอัฐิหรือกระดูกนะคะยังอยู่ที่นี่นี่รูปเขาอยู่นี่ตาด้วงหลวงพี่บอกนะคะลูกและนะคะลูกและเมียนะคะกลัวไม่เอากลับไปไว้บ้านนะเขากลัวเขาเอามาไว้ที่นี่นะทุกคน เฮ้ย โอ้ ตาด้วง ตาด้วงจ๋า มีโกศนะคะ มีรูปนะคะเอาไว้ เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ตาด้วง
ไม้กวาดล้ม เอ้า
เฮ้ยทุกคน
ไม้ถูล้มอีก ใครไม่ถูวะ
เสียงใครเดินอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงใครเดินน่ะ ใครคะ เฮ้ยไม้กวาดขยับ
เฮ้ย ไม่กวาดขยับอย่างนั้นได้ไงวะมือก็ไม่เห็นมีมาจับ
ใครเห็นไม้กวาดขยับอะ ทำไมวะ ใครอะ ขนลุก อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะที่หนูบอกว่าเขาเอามาทำพิธีอะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยทุกคนมีเลขกล่องวะทุกคน
เฮ้ยมีเลขไว้ทุกคนเฮ้ยพี่กำไรเขาถูกหวยกันเรื่อยโอ้โหสวยจัดเลยเลขนี้
นี่ มีเลขกล่องทุกคนคะเอาเลขกล่องไหม เผื่อเราเผื่อน้อยได้นะคะ
เฮ้ย
850นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไอเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงไอ
ไม่มีนะทุกคน หนูยังไม่ได้ยินเสียงเลย
คอกถนัดเลยเมื่อกี้เนี้ย เสียงไออะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาขยับ กรอบรูปขยับทุกคน
โห เมื่อกี้เสียงไอคุณแม่แบบชัดจัด
กิน
พี่กำไลไม่ได้ยิน
อย่ามีเสียงนะถ้ามีเสียงเคาะมานี่หนูจะวิ่งดีไหมเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ข้างในแน่นอน
ไม่ ทุกคน มันขนตาเดี๋ยว
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วหนูจมอะไรก่อน
โอ้โหทุกคนครับนี่ครับพี่กำไล ตาด้วงเฝ้าเมนครับตาด้วงนี่คือเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าตุยนี่แหละครับตาด้วงน่าจะมาหาพี่กำไลไหมเมื่อกี้นี้คือหลายๆช็อตที่เขาได้เจอไม่ว่าจะเป็นหม้อขยับตะหลิวลอยรถขยับโอ้โหต่างๆนานาเลยครับน่ากลัวมากเลยครับผมของพี่กำไลทุกคนครับสามารถไปดูเต็มๆได้ในช่องของพี่กำไลเลยนะครับล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ตาด้วงเฝ้าเมนครับขอบคุณล่าพิสูจน์เซอร์เวย์พี่กำไลด้วยครับคลิปนี้สุดยอดมากเลย จบแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆอย่าลืมนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับเป็นวันจันทร์อังคารพฤหัส 20:00 นนะครับทุกคนถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับเข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับตอน 20:00 นนะเราเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลังขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ